ที่เอกชัยฟาร์มหนูพิชัย ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ นายเอกชัยคุ้มทัศน์ จากพนักงานส่งเอกสารทำงานในกรุงเทพ ปัจจุบันกลายเป็นวิทยากรให้คำแนะนำเกษตรกร ที่สนใจเกี่ยวกับการเลี้ยงหนูสร้างอาชีพใหม่ ขายได้กิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท มีรายได้เลี้ยงครอบครัวนายเอกชัยได้แชร์ประสบการณ์ของตัวเอง พร้อมแนะนำวิธีการเลี้ยงหนูขุนว่า เดิมทำงานที่กรุงเทพมีเงินเดือนประจำ แต่ต้องออกจากงาน เมื่อพบว่าเส้นเลือดแดงตีบเลี้ยงตาดำไม่ทัน ระยะแรก คือทุกอย่างมืดบอดมองไม่เห็น รักษาจนเริ่มมองเห็นแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์คิดท้อจะฆ่าตัวตาย แต่ด้วยกำลังใจจากครอบครัวจึงตั้งสติและหาอะไรทำ โดยเน้นงานที่ไม่เผชิญแสงแดดจัด สามารถคลายเครียดและสร้างรายได้ได้ จึงจับและดักหนูนามาจากท้องทุ่งนาตามธรรมชาติ เพราะไม่ต้องลงทุนซื้อพันธุ์หนู และหนูที่ดักมาได้จะมีทั้งตัวผู้และตัวเมีย จากนั้นนำมาปล่อยรวมกันไว้ในโอ่งมังกรเก่าที่ไม่ได้ใช้งาน เลี้ยงแบบอินทรีย์ คือเน้นให้ผัก ผลไม้ ข้าวเปลือก ใช้น้ำหมักชีวภาพผสมน้ำให้หนูกิน อาบและล้างฟาร์มหนูเพื่อดับกลิ่น จนปัจจุบันขยายพันธุ์ ปรับเลี้ยงในวงท่อซีเมนต์ขนาด สี่สิบ เซนติเมตร สองท่อเรียงต่อกัน เจาะรูสำหรับให้น้ำ และปิดฝา โดยมีช่องระบายอากาศด้านบนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ บ่อ โดยหนูจะผสมพันธุ์กันเองแบบธรรมชาติ หนูคลอดลูกออกมาในแต่ละครั้งประมาณ สิบ กว่าตัว จากนั้นจะใช้เวลาเลี้ยงอยู่ สองถึงสาม เดือนก็จับขายได้เน้นเลี้ยงหนูขุนเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สมบูรณ์ส่งขายคู่ละ แปดร้อย บาท หนูที่สมบูรณ์จะถูกสั่งจองทุกตัว นอกจากนี้หนูขุนที่ตกเกรดจะปรับเป็นหนูเนื้อขายตัวเป็นๆกิโลกรัมละ สองร้อย บาท หรือชำแหละขายสดกิโลกรัมละ สามร้อย บาท และที่นิยมกลายเป็นเมนูเด็ดและมียอดสั่งซื้อทุกวันคือ หนูหนังกรอบหมักน้ำปลาอบโอ่งด้วยสมุนไพร กิโลกรัมละ สี่ร้อย บาท มีรายได้ทุกวันวันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท นำมารักษาดวงตาและเลี้ยงครอบครัวได้